สวัสดีครับ FC ทุกท่านพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปที่2เนาะของวันนี้ ช่วงนี้ขณะนี้กำลังมีฝนตกปรอยๆเนาะที่สุไหงโกลก วันนี้ได้เข้าไปดูคลิปของช่องแอนแฟมิลี่เนาะ ได้เห็นผู้นำหมู่บ้านสองท่านเนาะแล้วก็มีผู้ติดตามมาเป็นสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งเนาะได้มาเข้าพบลุงพล มาหาลุงพล ถึง ลานองค์ปู่เลยเนาะนาลุงพล นี่แหละครับคนดี คนดีคนมีศีลธรรมไปอยู่ที่ไหนมักจะมีผู้ที่ เห็นคุณค่าไงเห็นประโยชน์ มันเป็นสิ่งที่ดีที่ผู้นำหมู่บ้านเห็นคุณค่าเห็นลุงพลกับป้าแตนนี้สามารถสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมส่วนรวมได้ สร้างประโยชน์ให้แก่หมู่บ้านวัดวาอารามได้ใช่ไหม วันนี้ผู้นำหมู่บ้านทั้งสองท่านก็ได้มาบอกบุญบอกกุศลให้แก่ลุงพลเนาะ เพื่อให้เขา เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมเนาะแล้วก็มี สลากอะไร กุศลของเขาอะที่มาให้ลุงพลอะวันนี้ นับว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะมันเป็นโอกาสที่ให้ในช่างของเราเนี่ยได้สร้างบุญบารมี สร้างกุศลสะสมบุญบารมีกุศลเยอะๆเนาะ เมื่อมีบุญบารมีกุศลเยอะๆก็จะชนะหมู่มารภัยมารต่างๆที่มาผจญเนาะ ฝั่งนาลุงพลนี้มีแต่ความสุข มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นตลอดเลย ผิดกับที่บ้านสีกอนะ ที่ลุงพลเคยไปอาศัยอยู่เนาะ ฝั่งนู้นทุกวันนี้ไม่มีความสุขเลยเห็นไหมมีแต่เรื่องราวทุกข์ร้อนใจทะเลาะเบาะแว้งบ้านแตกสาลายขาดเห็นไหมผลการทำดีหรือไม่ดีเนาะทำชั่วหรือทำดีมันก็เกิดขึ้นกับเจ้าของเนาะ ฝั่งบ้านสีกอมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันทุกวี่ทุกวันแฉกันอุตลุดเนาะพี่น้องแฉกัน คนเคยสำคัญคนเคย เคียงข้าง แยกตัวออกไปแล้วก็กลับมาโจมตีเนาะแม้กระทั่งผัวกับเมียแตกแยกกัน เมียฟ้องหย่าผัว เนาะพยายามสร้างเรื่องสร้างราวด่าทอกันไปนะฝั่งนู้นเนาะไม่มีความสุขเลยนะอีกฝั่งหนึ่ง เราหันมาดูฝั่งที่จำปาดงฝั่งลุงพลนี่ ตลอดระยะเวลาที่ลุงพลป้าแตนมาอยู่ที่เนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญเกิดขึ้น นะ บุญงานบุญงานกุศลเพื่อหลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง เห็นค่าเห็นประโยชน์ลุงพลป้าแตน ว่าสร้างสามารถที่จะช่วยเหลือชุมชนสร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชนได้ ใช่ไหมจึงเข้ามาหาจึงเข้ามาติดต่อบอกบุญบอกกุศลเพื่อที่ลุงกับป้าจะได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลต่อไปเนาะ แล้วก็เหล่าบรรดายูทูบเบอร์ ที่นาลุงพลอ่ะก็จะได้ร่วมกันสร้างบุญก็สร้างกุศลกันต่อไปใช่ไหม เมื่อวานก็ได้เห็นข่าว น่ารันทดใจเหลือเกินเนาะ พ่อพาลูกสาวไปฆ่าตายในรีสอร์ท ฆ่าลูกตายประชดเมียโอ้โหเวรกรรมจริงๆเลย ไม่รู้มันคิดได้ยังไงเนาะฆ่าลูกประชดเมีย จริงๆนะ ความโลภความหลง นะกิเลสตัณหาต่างๆเนี่ยครอบงำ จนปัญญามืดบอดมองไม่เห็นแสงสว่าง ฆ่าลูกในไส้ของตนเองนะสมัยนี้จิตใจมนุษย์อำมหิตเหลือเกิน ลูกฆ่าพ่อพ่อฆ่าลูกเมียฆ่าผัวผัวฆ่าเมีย เมียมีชู้ผัวมีชู้นะ อันนี้ก็เหมือนกันฆ่าลูกประชดเมีย จริงๆแล้วถ้าหากเรามอง ในแง่บวกมองดีๆนะมองแบบ จิตผู้ที่สว่างแล้วเนาะ เมียทิ้ง ก็อย่าเสียใจจงมองในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้คิดว่าโอ้ เมียทิ้งเราไปเราคงจะหมดบุญ หมดกรรมหมดเวรกันไป นะเมียทิ้งก็ดี เราก็จะได้มีโอกาสหาเมียใหม่ต้องคิดแบบนี้แหละ เมียเขาไปเอาผัวใหม่ก็ปล่อยเขาไป เราเองก็จะได้มีโอกาสไปหาเมียใหม่แบบนี้จะได้ไม่ต้องมาเข็นฆ่ากันโกรธแค้นอะไรกันเนาะ มันหมดบุญต่อกันแล้วก็คิดแบบนี้ ไม่ต้องเกลียดต้องชังกันเนาะจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องราวฆ่ากันตายใช่ไหมคิดในมองแง่บวกอ่ะใช่ไหม เมียถูกผัวทิ้งก็เหมือนกัน เมียไปฆ่าผัว ถ้าคิดอีกทางหนึ่งผัวทิ้งเราไปมันก็ดีเราจะได้หาผัวใหม่อย่างนี้สิเนาะ ไม่น่าไปเข็นฆ่ากันทำลายล้างกันเนาะ ความมืดบอดทำให้ หลงผิด ถึงแม้ว่าจะแยกทางกันแล้ว ก็ควรจะคิดสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันนอกจากมองในสิ่งที่ดีๆที่เคยให้แก่กันมาใช่ไหม เมื่อแยกจากกันก็คือหมดบุญหมดวาสนาต่อกันก็คิดแค่นี้ ใช่ไหม ไม่จำเป็นที่จะต้องไปโกรธแค้นกันไปฆ่ากันตายเงี้ย มันไม่สนุกเนาะฆ่าเขาตายแล้วเขาก็สบายเขาก็ตายตัวเองต้องไปติดคุกติดตารางทนทุกข์ทรมานในคุกอีกกี่ปีก็ไม่รู้เนาะเนี่ยความสิ้นคิดเนาะ คนเราน่าจะคิดให้ดีๆคิดให้นานๆเนาะอย่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาเนาะ จริงๆนะ